ภาวะที่เรียกว่า myofascial pain syndrome เนี่ยมันเป็นภาวะที่กล้ามเนื้อมีการหดเกร็งอย่างมาก แต่เกร็งเฉพาะบางเสี้ยวบางส่วนของกล้ามเนื้อทั้งมัด สวัสดีครับ ผมหมอภาริสนะครับ จากเพจ Stroke Bootcamp นะครับคำถามวันนี้มีคนถามมาว่านะครับ ปวดคอบ่าไปหาหมออาการเดิมกี่ครั้งกี่ครั้งก็บอกว่าเป็นออฟฟิศซินโดรม กินยาแล้วก็ไม่หายฝังเข็มแล้ว ออกงานก็ยังปวดเหมือนเดิม ควรทำยังไงดี คุณหมออาจจะหมายถึงเป็น myofascial pain syndrome แปลว่ามันเป็นภาวะปวดเกร็งกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อเนี่ยเรารู้กันว่ามันหดเกร็งได้แล้วมันก็คลายตัวได้ เหมือนเวลานักกล้ามเบ่งกล้ามก็เกร็งกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อก็แข็งเป็นลูกขึ้นมา เวลาผ่อนคลายกล้ามเนื้อก็นิ่ม เวลาที่กล้ามเนื้อเกร็งตามธรรมชาติและผ่อนคลายตามธรรมชาติมันไม่เจ็บ แต่ถ้ากล้ามเนื้อเกร็งมาก เช่นเป็นตะคริว มันจะปวดอย่างแรง ภาวะที่เรียกว่า myofascial pain syndrome เนี่ยมันเป็นภาวะที่กล้ามเนื้อมีการหดเกร็งอย่างมาก แต่เกร็งเฉพาะบางเสี้ยวบางส่วนของกล้ามเนื้อทั้งมัด นะเหมือนเชือกหนึ่งมัดใหญ่เนี่ยมีปัญหาแค่เพียง หนึ่งในสิบหรือหนึ่งในร้อยแต่แค่นั้นก็เจ็บเยอะแล้ว เส้นใยกล้ามเนื้อที่หดตัวผิดปกตินี้เราเรียกว่าทอสแบนมันตึง ถ้าเราคำจะคำได้เป็นลำ แล้วถ้ามันเราไปทำกรรมวิธีเช่นการแทงเข็มหรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้เส้นใยกล้ามเนื้อเหล่านี้คลายตัว มันจะหายเจ็บ การที่เราหายเจ็บแล้วแต่มันเวียนกลับมาเจ็บอีกแสดงว่ามันมีปัจจัยกระตุ้นปัจจัย ก็เลยปัจจัยต้นทางที่ทำให้เกิดอาการเจ็บตั้งแต่แรกนั่นแหละมันยังอยู่ เหมือนกับว่าถ้าบ้านเราไฟไหม้เพราะมีคนแอบมาวางเพลิงเราดับไฟแล้วไฟดับ แต่มือมือเพลิงยังอยู่ พอเราเผลอก็มาวางเพลิงเราอีกไฟก็ไหม้อีก ถ้าเราคอยแต่จะดับไฟเขาเรียกว่ารักษาปลายน้ำ คอยแต่จะดับไฟคอยแต่จะแทงเข็มแก้รักษาอาการปวดแต่ไม่แก้ไขต้นทางต้นเพลิง มันก็จะมีปัญหากลับมาซ้ำเติมเราไม่รู้จบ อะไรที่เป็นต้นทาง หนึ่งก็คืออิริยาบถการใช้งานที่ไม่เหมาะสม สอง ก็คือความไม่พร้อมของระบบร่างกายเช่น ความไม่แข็งแรงอดทนของกล้ามเนื้อคุณภาพกล้ามเนื้อต่ำแต่ต้องทำงานหนัก บางทีการที่เราไม่ได้แบกหามสิ่งใดๆเราแบกแค่หัวของเราซึ่งมีน้ำหนักถึงสี่กิโลกรัม อยู่บนก้านคอซึ่งกระดูกคอของเราเล็กประมาณเท่านิ้วโป้งเท่านี้เอง กล้ามเนื้อก็ต้องทำงานหนักเวลาเรานั่งชะโงกหัวไปข้างหน้านี้น้ำหนักหัวลงมาก กล้ามเนื้อทำงานหนัก ไม่เพียงแต่กล้ามเนื้อทำงานหนัก เอ็นเยื่อหุ้มข้อก็ทำงานหนักด้วย คนที่เรียกว่าเป็น นั่งทำงานออฟฟิศแล้วปวดจึงไม่ได้มีแต่ปวดกล้ามเนื้อ อาจจะปวดเอ็นปวดผังผืด ปวดเยื่อหุ้มข้ออักเสบก็ได้ด้วย บ่งชี้ตำแหน่งปวดให้ถูกต้องรักษาให้ตรงตามอาการอาการจะทุเลา แต่ถ้าไม่ปรับพื้นฐานให้เกิดความแข็งแรงของเอ็นกระดูกกล้ามเนื้อ ให้เหมาะสมให้เอาอยู่ ถ้าทางการทำงานไม่ปรับให้ดี ก็มีหวังจะได้ปวดซ้ำกลับมาเหมือนที่ถามนี่แหละครับ สรุปคำตอบสั้นก็คือว่า ปวดคอเรื้อรัง คิดว่าเป็นออฟฟิศซินโดรม แทงเข็มหายแต่กลับมาปวดอีก ต้องแก้ปัจจัยพื้นฐานสร้างกล้ามเนื้อให้ดีปรับท่านั่งทำงานให้ดี เพื่อจะได้ไม่ต้องปวดซ้ำซากเรื้อรังครับ